กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับปริศนาปกแดงนะครับ เคยเจอแต่จิ้งจกสองหาง มาดูกระต่ายโชว์สองหางบ้าง สองตัวให้มานะครับ ปริศนาปกแดงนะครับ 30 31 32 36 39 40 41 42 46 49 50 51 52 53 56 59 70 71 73 75 76 80 81 83 นะครับ เลขเด่นตามกำลังวันนะครับ บนล่างนะครับ หวยออกวันพฤหัสนะครับ ให้มานะครับ 15 11 55 80 13 53 37 78 17 57 30 70 10 50 38 88 18 58 33 88 นะครับ ตัวเดียวโดดๆนะครับ 923 923 923 นะครับปริศนาปกแดงนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ คู่ชุดบนไปกับอาชาพิมายนะครับ ให้มานะครับ 05 06 15 16 18 25 26 35 36 37 45 47 56 57 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาชาพิมายนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ บังคับล่างนะครับ บังคับล่างให้มานะครับให้หลัก2หลัก5หลัก8หลัก0หลัก2หลัก5หลัก8หลัก0นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บังคับล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกรางวัลใหญ่เยอะๆกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับกราบสวัสดีครับ รวยๆนะครับงวดนี้นะครับ